สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้บุ๋มจะพา ได้ฤกษ์ได้ยามจักเทื่อเนี่ยค่ะ เวียกหลายคักโพด <laughs> บุ๋มจะมาจิ้มเอาต้นบักเขือน้อยนี่ค่ะ นี่ บักเขือ แต่บ่รู้ว่าเป็นบักเขือหยังค่ะ จักบุ๋มกล้าบักเขืออิหยังไว้ จักได้ตั้งใจกล้า จักบ่ได้ตั้งใจกล้าละพี่น้อง เบิ่งจุ่มกันอยู่ค่ะ เกิดมา บุ๋มก็บ่คิดว่าเขาสิเกิด เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่ามันจะเป็นบักเขือหยัง เดี๋ยวบุ๋มจะจิ้มเอาค่ะ บุ๋มจะจิ้มเอาไปปลูกใส่ในกระถาง แล้วบุ๋มจะย้ายเขาไปไว้ในโรงเรือน เรือนจอดรถเนาะ โรงจอดรถ เพราะว่าบุ๋มบ่มีกรีนเฮาส์เนาะค่ะ โรงจอดรถอากาศอาจจะอุ่นอยู่ค่ะ ก็จะมีแสงรำไรอยู่ในนั้นนะ เดี๋ยวบุ๋มจะมาจิ้มเอาไปใส่ในกระถางเนาะค่ะเนาะ จะจิ้มเอาไปเบิดนี่ล่ะค่ะนี่ ต้นน้อยๆนี่ก็จิ้มไปโลด ว่าเขาสิมักอากาศหนาวบ่ค่ะ ปกติน่ะบักเขือนะคะ ถ้าเป็นพวกบักเขือเปราะ บักเขือหยัง มันบ่ค่อยมักอากาศหนาว กล้าก็บ่ค่อยขึ้นเนาะ อันนี้อากาศหนาวนี่ แล้วบุ๋มเอาหน่วยมันมาถิ่มไว้ เว้าหลายจิ้มไปก่อนค่ะ อยู่ในแปลงนี่มีหลายอย่างแท้เด้นี่พี่นะ รากมันจะขาดบ่ล่ะ แล้วไปเลือกเอาค่ะ เลือกเอา เลือกเอาเฉพาะต้นที่เขาแข็งแรง มันจะจิ้มไปแบบนี้นะ ยกไปแบบนี้เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกเอา เดี๋ยวสต็อปไปก่อน โอ้ย เฮ็ดคลิปก็จั่งซี้ล่ะค่ะ สต็อปไปก่อนค่ะ นี่ พุ้นน่ะ ต้นน้อยๆ อู้ รากแหม รากเต็มเลย ไปเฮาไปแยกใส่ในกระถางกัน เลือกเอา โอ้ย มือบุ๋มคือสั่นจั่งซี้นะ ปานคนเป็นโรคเบาหวานเอาโลดบัดนี้ <laughs> โอ้ย ไปก่อน คันได้เว้านี่นั่งเว้าคักเอาอีหลีเด้บุ๋ม นี่ค่ะ ต้นกล้าที่เฮาจิ้มมา ดินบุ๋มก็ปลูกแล้วเรียบร้อย ได้ส่ำนี้คือจะดีเนาะค่ะ นี่ที่แตกใบจริงขึ้นมานี่ ต้นเขาน้อยหลายบุ๋มก็จับยากค่ะ เคืองนิ้วมือ เคืองถุงมือ บ่ใส่ก็บ่ได้ค่ะ เพราะว่าบุ๋มเฮ็ดกับข้าวพร้อม เป็นคนที่มักจับหน้าเจ้าของ แล้วหน้ามันคัน เดี๋ยวเฮามาแยกกันค่ะพี่น้อง บ่แยกก็บ่ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวย้านเขาบ่รอดเนาะ บ่รอดก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เพราะว่าปกติแล้วอะ บักเขือมันปลูกยากอยู่แล้วค่ะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ย เดี๋ยวมาลองปีนี้เบิ่งว่าเขาจะรอดบ่เนาะ บุ๋มว่าต้องเป็นบักเขือม่วงแน่นอนเลย บักเขือม่วง เนี่ยมันจะแยกออก ดินคือซุยดีแท้ นายคนเล่นเกมเด้ เสียงดังสวดๆ อยู่ มานั่งเฮ็ดอยู่แปลงข้างบ้านนี่ล่ะค่ะ บุ๋มก้มบ่ได้ บุ๋มก็เลยให้ช่วงดินหรือกระถางนี่ให้มันเสมอกับอันนี้บุ๋ม มันจั่งบ่ได้ก้มลงคัก ก้มบ่ได้ปวดหลังค่ะพี่น้องค่ะ มันก็จะแยกออกปลูกกระถางละสองต้นค่ะ กะว่าต้นใหญ่พอฝ่ามือนี่ แต่ว่าจะใหญ่บ่เท่านั้นล่ะ <laughs> ใหญ่พอฝ่ามือนี่ เดี๋ยวบุ๋มจะลองเอาไปปลูกเบิ่งค่ะ ว่าจะรอดบ่ ต้นน้อยหลายก็จับยากเด้ค่ะนี่ บางต้นก็ยังบ่แตกใบจริงขึ้นมาเลย เฮ้ย แมงเม่ามา แมงอันนี้ แมงเม่ามาไต่หน้าบุ๋ม ไปไสแล้วล่ะ เอามาปลูกค่ะ นี่วิธีปลูกของบุ๋ม มันก็สิพิถีพิถันยากแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าบุ๋มใส่ถุงมือเนาะ ถุงมือมันปลูกยาก อีกอย่างหนึ่งต้นกล้ามันก็ต้นน้อยพร้อมค่ะ จับยาก <laughs> ซุเทื่อนี่ก็จะเอาไม้จิ้มลูกชิ้นนะคะ มาเฮ็ดรูๆ เฮ็ดหลุมๆ ก็ถิ่มลงไปแปะๆ นั่น ไต่ขึ้นมาแล้ว พี่น้อง แมงเม่ามา เห็นบ่นี่ ตัวน้อยๆ นี่ น่ารักแท้ มันก็จะปลูกไปแบบนี้ล่ะค่ะ ปลูกเรื่อยๆ นั่นเห็นบ่ ลืมรดน้ำในกระถางล่ะ ลืมรดน้ำ มัวแต่เว้าหลาย บ่เป็นหยังดอกค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมารดทีหลังเนาะ บุ๋มบ่มักรดน้ำทีหลังเด้ค่ะ บุ๋มมักรดก่อนเสมอ ซังเวลาที่เราปลูกแล้วอะ แล้วเรามารดแล้วต้นมันสิแบบ บางต้นก็ฟูขึ้น บางต้นก็เอนไปทางหนึ่งแหมค่ะ บุ๋มเลยบ่ค่อยมัก บ่ค่อยสะดวกสบายในการปลูกปานใด เดี๋ยวมารอชมกันเนาะค่ะ ว่ามันจะเป็นบักเขืออิหยังเนาะ กล้าไว้ก็จำบ่ได้เด้ค่ะ ว่ามันเป็นบักเขือหยัง บางทีกล้าหยังลงไปมันก็จำบ่ได้ มันก็ลืม มันก็กล้าถมกันไปเลยเด้บุ๋มอะ เนี่ยค่ะ พอดีเลย ถ้าเกิดบุ๋มเฮ็ดใส่กระถางละสองต้นเนี่ย มันต้องมีต้นใดต้นหนึ่งนั่นล่ะที่จะสมบูรณ์ แยกเอาไปปลูกเนาะค่ะ มะเขือถ้าหน้าร้อนนี่มันจะดูแลง่ายอยู่ค่ะ ดูแลง่าย เกิดง่ายอยู่ แต่ว่ายามใหญ่ขึ้นมาซังแต่มันเป็นโรคนี่ล่ะค่ะ เป็นโรคนั่นโรคนี่ ปีนี้บุ๋มบ่ได้กินบักเขือเลย กินก็บ่กี่หน่วยค่ะ บ่ค่อยได้กินคือปีกายนี่ ปีกายนี่ไคอยู่ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ตัดต่อมาเลยบุ๋มอะ แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามารดน้ำด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นบุ๋มก็จะยกไปไว้ในโรงจอดรถพู้นค่ะ บุ๋มก็จะดูแลจะขุนเอา ให้เขารอด จะรอดบ่ดู เบิ่งแหน่ นี่เห็นบ่ ถ้าบุ๋มรดน้ำลงไปต้นมันก็สิเอนไปเอนมาแบบนี้ล่ะค่ะ บุ๋มเลยบ่ค่อยมักปานใด จึ๊บ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ วิธีกล้าเขือ แยกต้นกล้ามะเขือ ปกติก็ให้เขาน้อยๆ ส่ำนี้เขาก็รอดอยู่ดอกค่ะนี่ หน้าร้อนมาแยกส่ำนี้เขาก็รอด แต่ว่าหน้าหนาวจักสิรอดบ่รอด เว้าวกไปวนมาอยู่ เดี๋ยวบุ๋มจะย้ายเข้าบ้านละค่ะบาดนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกท่านเด้อพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ